นะฮะวันนี้เราอยู่กับรถ Ford Ranger นะครับ แม็ก YACHIYODA XJ ศูนย์หก และกับยางคุณภาพ Made in Thailand Lenso Tire ตัวใหม่นะครับเพิ่งเปิดตัวไป
Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแม็กร้านคอพิดหมอตไทยจันทบุรีนะฮะวันนี้เราอยู่กับรถ Ford Ranger นะครับเครื่อง สองจุดสอง คันนี้นะครับก็เป็นสีดำสี่ประตูนะครับก็ได้แต่งกันชนหน้าใหม่นะครับเป็นแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ได้เข้ามาเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางเพิ่มเติมกับทางร้านเราไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าแม็กกับยางที่ลูกค้าเลือกใส่คันนี้นะครับเป็นแม็กกับยางรุ่นไหนแบบไหนยี่ห้ออะไรนะครับก็ตอนนี้นะครับเป็นแม็กแม็ก YACHIYODA XJ ศูนย์หก ขอบ สิบหก กว้าง แปดจุดห้า นิ้วนะครับออฟเซ็ตศูนย์และกับยางคุณภาพ Make in Thailand Lenso Tire ตัวใหม่นะครับเพิ่งเปิดตัวไปเป็น Lenso Tire รุ่น อาร์ ที ศูนย์เจ็ด ตัวนี้เป็นลายเดียวกับของ บี เอฟ เค โอ ทู นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ tread wear กันนะครับว่ายางตัวนี้ tread wear เท่าไหร่แต่หลังจากที่ผมได้ลองขับแล้วนะครับยางตัวนี้ถือว่าทำมาได้เงียบมากเป็น เอ ที All Terrain ที่เงียบนะครับแล้วก็วิ่งบนถนนร้อนเนี่ยผมว่าจับถนนดีนะคุณภาพโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าอ่าตัวนี้ tread wear เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีหรือเปล่า tread wear สี่ร้อยนะครับ ตัวนี้ tread wear สี่ร้อย ซึ่ง tread wear สี่ร้อยเนี่ยจะทำมาอ่าน้อยกว่า บี เอฟ นะครับ tread wear สี่ร้อยนี่ถือว่าไม่กระด้างจนเกินไปแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปอยู่ในแบบนุ่มนวลนะครับสามารถขับบนถนนร้อนถนนคอนกรีตลาดยางนะครับได้เลยไม่กระด้างนะครับไม่สั่นสะเทือนมาในห้องผู้โดยสารนะครับไม่กินช่วงล่างด้วยเพราะว่าด้วยคันที่ tread wear น้อยทำให้ไม่หนักนะครับไม่หนักอ่ะ นะครับอ่ะดูเลยดูกันเลยนะครับอ่ะแล้วก็แม็กนี่เป็นแม็กคุณภาพ แม็ก YACHIYODA นะครับตัวนี้เป็นสีดำหน้ากึ่งเงาก็ของเราก็มีเปลี่ยนจุ๊บเลสนะให้นะครับแล้วก็ปลอกกันสั่นน็อตล้อดูแลให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นน้ำยาเคลือบไปสักระยะนึงก็จะลอกออกเป็นสีขาวนะครับ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูทรงรถไกลๆกันนะครับทรงรถไกลๆนี่ครับทรงรถก็จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งความสูงเนี่ยเป็นความสูง standard ไม่ได้ยกเลยนะครับก็ถือว่าบึกบึน ดูแข็งแกร่งสไตล์อเมริกัน นะครับดูแข็งแกร่งไม่ไม่ไม่เตี้ยนะครับ อ่ะ ก็ผมว่าสวยนะ ดูกับยางที่ดุไปนะครับแล้วก็แม็ก ที่เน้นความทนทาน แม็กตรงนี้ก็ Make in Thailand นะครับ ยางก็ Make in Thailand ดอกยางเนี่ยเป็นลายตัวหนอน ลายเดียวกับ บี เอฟ เค โอ ทู ซึ่งตัวนี้ก็เป็นลายที่โดนก๊อปกันเยอะครับมาผลิตขายกัน นะฮะแต่ว่าในเรื่องของคุณภาพเนี่ย Make in Thailand เราไม่ต้องกลัวเลยสำหรับผมนะครับยางในเอเชียบ้านเราไปลองแค่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งผลิตที่ไทยผมว่าเล่นได้ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อแต่ยังไงก็ขอเลือกโรงงานคุณภาพหน่อยนะครับ Made in Thailand ก็จริงแต่ขอเป็นโรงงานคุณภาพนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันด้านหลังก็สวยงามนะครับประมาณนี้ อ่าโอเคนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้ผมขอจบการรีวิว รถ Ford Ranger สี่ประตูสีดำคันนี้รัดกับแม็กขอบสิบหกยางสองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก Lenso Tire RT ศูนย์เจ็ดนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ